กราบสวัสดี กระผมมีชื่อจริงๆว่าอัตพลลื่นเริง มีชื่อเล่นๆว่าอัด ผมดูแลเรื่อง Facebook ก็99.99%ส่วนมากจะเล่น Facebook นะ ผมก็เลยจะ เอานำเสนอเหตุการณ์นำเสนอเกี่ยวกับคลิปวิดีโอแนะนำชุมชนของเราผ่านทาง Facebook เพื่อให้คนบุคคลภายนอกได้มาเข้าชมชุมชนของเราครับ
สวัสดีค่ะภูมิลินทร์สุขเสงี่ยมค่ะ เป้ค่ะ หน้าที่ที่ดูแลนั้นก็คือ การถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอ และการตกแต่งรูปภาพค่ะ เพื่อนำผลงานที่ได้นั้นไปขึ้นวิดีโอเช่น YouTube Facebook หรือ TOTE Market ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคมกฤษ สอรินตาลครับ ผมมีหน้าที่ดูแลเรื่องวิดีโอและอัพลง YouTube ครับ
สวัสดีค่ะ ยุมนจินเนียม นางค่ะ มีหน้าที่ในการดูแลเรื่อง e-market ค่ะ e-market นะคะ ก็เป็นสื่อกลางที่ทำให้ทุกคนที่สนใจได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านรางไม้แดง และรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของจังหวัดราชบุรีของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ธัญพร ชมชื่นบิวค่ะ นี่คือชุมชนหมู่บ้านรางไม้แดง ในชุมชนของเราก็มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับข้าวกล้องงอก ก็จะมีน้ำข้าวกล้องงอก มีข้าวกล้องงอก แล้วก็มีข้าวกล้องงอกบดค่ะ ซึ่งมีสารอาหารและคุณประโยชน์มากมาย และวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชุมชนหมู่บ้านรางไม้แดง ก็จะเป็นการทำนา การปลูกข้าว การดำนา การเกี่ยวข้าว การอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน และจังหวัดราชบุรีก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย อย่างเช่น ฟาร์มแกะสวนผึ้ง ตลาดน้ำดำเนินสะดวก น้ำตกเก้าชั้น อุทยานหินเขางู ถ้ำค้างคาวเขาช่องพาน และที่อื่นๆอีกมากมายค่ะ ขอเชิญมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีกันเยอะๆนะคะ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับบุคคลสำคัญของชุมชนบ้านรางไม้แดงค่ะ นั่นก็คือคุณสุรีจินเนียมหรือป้าเล็กค่ะ มีหน้าที่ดูแลร้านค้าชุมชนบ้านรางไม้แดง จากการที่หมู่บ้านของเราได้เข้าร่วมโครงการ TYC ส่งผลอย่างไรบ้างคะ กับสินค้าในชุมชนของเรา
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีทำให้คนที่มาศึกษาดูงาน ได้รู้จักสินค้าของเราเพิ่มมากขึ้น และโครงการนี้ก็ยังทำให้เด็กในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชุมชนบ้านรางไม้แดงของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท TOT เกษตรจังหวัดราชบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หัก แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท TOT ที่ได้จัดตั้งโครงการดีๆ นั่นก็คือโครงการ TYC TOT ยังขับ เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชน และที่สำคัญนะคะ ปีนี้เสื้อรุ่นสวยมากๆเลยค่ะ โครงการนี้เขาทำให้เราเป็นเด็กในชุมชน ได้สร้างสรรค์ผลงานให้ทั่วโลกได้รับรู้นะคะ ว่าชุมชนของเรานั้นมีดีอะไร มีของดีอะไร เช่นชุมชนบ้านรางไม้แดงของเรานะคะ มีของดีนั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวกล้องงอก น้ำข้าวกล้อง ข้าวกล้องบด และก็ผ้ามัดย้อม ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวของชุมชนบ้านรางไม้แดงของเรา นั่นก็คือเขาข้างหลังของเรา เขางูค่ะ อุทยานหินเขางูของเรา ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ TYC TOP ยังขับมากนะคะ และที่สำคัญอยากจะซิบบอก คนกรุงเทพทั้งหลายที่กำลังจะเป็นภูมิแพ้กรุงเทพนะคะ ให้เชิญมาที่หมู่บ้านรางไม้แดงของเราเลยค่ะ หมู่บ้านของเราจะช่วยรักษาอาการภูมิแพ้ของคุณให้หายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ได้มาหลอก รักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน